หลังเลิกงานครับผม ทำคอกไก่ ไปเลี้ยงไก่
อ้าวมันจะล่ำอยู่นะตอนที่มัน อันนี้นะ
นั่งไหน
โอ้ยกูก็เฮ็ดกับเขาแล้วว่างั้นกูมาไปกันมึงอยู่เฮียนมาเห็นมึงตักว่าอยู่พี่เอาไก่ แปะซะเผื่อมือ
เห็ดคอกไก่
หาตัวทำให้เหยียบโอ้ยแปะซะยิงกัน ไอ้แล้วกินมัดเลยง่วงแล้วกูว่า
รำคาญไก่มันนั่นที่โดนัทมันอยู่หั่นมันกลัวคน
แอบหัวนี่มันก็นี่ มัดมัดกัน
เออแต่
แล้วก็กินมาตั้งแต่ง่วง
เอาเราไปลงว่าบ่
ไปตรวจอันนี้ไปกับหยังเนาะ แม่มีกันไหนทำไม่พร้อม
ฮะ
นี่แต่นายต้องทำไปว่า
อืม
บื้อ
คอกไก่ คือบ่มันเป็นคอกไก่ให้กูบ่
คืออยู่มึงเฮ็ดจอมโพดมึงว่าไก่มันหน่อยติ
บ่ไก่ซุมอยู่หั่นแหม
เฮ้ย
อยู่แต่ล่างเฮียนแหม
อันนี้มึงก็ยื่นออกมาฮอดเสียกกล้วยนี่ จักตัวไก่อยู่ไสจักตัว
ไก่อีโดนัทแหม
เออ
สามสี่ตัวนี่
ใช่ที่เสายื่นมันยาวๆไผ่สองลำหั่นตัว
เฮ็ดไว้แต่แล้วเรื่องนี้ตะข่ายมาล้อม
แล้วก็เฮ็ดค้อนง่อยมันตัวบัดนี้ หักค้อนง่อยมัน มันเลยกายเลยมันไม่กายกาดเลย
นี่สิไปหาป้ายผู้แทนมา
เฮ้ย
นี่จักหน่อยให้เจ้าก็เรียกตั้ง
ฝนบ่ตกง่ายผ้าใบนั่นคลุมหมดเลย แบบหมูยดาซื้อมาซื้อไว้ผ้าใบนั่นคลุมปกไปเลย
ใส่เสาเอียกเสากัน
มันก็เฮ็ดเป็นปลานี่หยังแนวของหั่น เฮ็ดแปะตะเหลือมัน นี่ดิมันคิดเหมือนกัน
หืม มันผุไม่ซุ้มนี่
เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน
ได้ผู้คัดออกมาตัวนี้ มันผุ หาตัวนั้นหนา
เพิ่นก็เอาเอ็นคุ้มไว้เพิ่นหมดยาม แล้วจั่งเอาอัน เฟียงโพะๆข้างพ้นข้างเทิงนี่มันจักหน่อยคือเราเฮ็ดซุ้ม
เนาะ
ฝนแล้ว
เขามาเผาคอก
หมดทั้งไก่ทั้งคอก เอามันเอาให้มันไว้ดอกฝนยามเนี่ย เบ้าผ้ายางปกอีกแล้วก็เอาผ้าใบปก ผ้ายางคลุมแล้วก็ ผ้าเต็นท์แสลมเฮานี่ปกเนี่ยผ้าด่างนี่ คือก็สิบิดมั้ง ครับ บ่บิดดอก เนี่ยเอาผ้าด่างคลุมลงใส่แล้วก็ผ้านี่ปก เฟียงปกเทิงยืนที่ มันเอาไปเฮ็ดคอดมัน
ฮะ
เฮ็ดคอดมันนู่น หม่องมันง่อยนอน นี่ไปใส่เสาคือ เนี่ย
อืม
ใส่เฮ็ดหยัง โอ้ย มาใส่เสากลางอีกเขาบ่ใส่ดอกกว่านี้ ข้างนี้เป็นประตูเปิดก็ได้ไม่ต้องใส่เสา
มันได้ประตูไหม
นั่นเอาว่าแสลมเพื่อนมาปูเทิง
สวนเด้สวนมัน
นะ
สวนมัน ข้างมันก็อย่าง โดนัท หาได้แนวให้กูเฮ็ด
มัดติดนี่มัดติดนี่เฮ็ดประตูน้อยให้นี่ ขันมานี่
หาแต่แนวให้กูเฮ็ดอยู่นั่น มันละเมียดหลาย
กูว่าแล้ว
เห็นแล้ว เอานี่ เยี่ยนี้ เอาลง
มึงว่ามันจะเป็นคอกหยังบาดนี้เนาะมึงใส่หกเสา
นะ
ที่มัน
คอกหยังกันนะ คอกไก่ด้วย เอ้ยมันเป็นคอกไก่มันก็สิเป็นคอกไก่
โอ้กูว่ามันสิเลี้ยงสัพพสา หัดโดดเทศโหนโหนเต้นปานนั้นในใครเว้ย ซึ่งมันโดดต้องเด้งเด้งคือกระรอกกระแตใครเนี่ยเว้ย ก็เลยแล้วแน่นอนเลยคมดีครับ
กูเปลี่ยนใหม่ได้บ้างเฮ็ดอิหยังวะ
กูไปเรื่อยพืชมือนั่นเออ ตรวจตรวจตรวจบาทเดียว
เออกูซั่นล่ะ กูเฮ็ดเออบางเฮ็ดเถิบกับมึงอะเด้ เปลี่ยนใบไหม
ห่วยไม่ตารางกูซ้ำต้นเสานี่สี่ท่อนห้าท่อนกูตัดทีเดียวจวดเลย
เนี่ย
เออ กูลืมเล่าไป สี่ท่อนห้าท่อนกูเลยจวดบาทเดียว กูว่าอยู่ไปใส่เบิดนี่ กูเข้ามาตอนในหลุมแล้วกูเด้อ
ว่าเขามาในหลุมกูนอนอยู่หั่น
กูเห็นเลยกูบูว่ากูเบิ่งแล้วเป็นตะบ่มันกูบ่ลงแล้ว
ให้กลัวมา3 โลให้กี่มีมาเก็บเงินกูว่ามีเงินฮอดบ่เนาะฮอดบ่ฮอดก็สร้างเด้อคุยกันเอากูว่าพี่ กูไป
กูเบิ่งทรงกูเลยบ่ลงเลยกูแต่บ่มันกูเลยเลาะนำฟังเบิ่งแต่ปานใดกู หนีเข้ามาแล้วแหละกูว่า
กูฟังเสาสูงกว่านั้นเฮ็ดอิหยังเขา
อืมให้มันก็เอาผ้าลงนี่แล้วเดี๋ยวจังก็สิปกอยู่เดียว
หากู ว่าไกลถึงเนาะ แล้ว โคตร ถ้ามันบ่เลี้ยงกูสิเอาไก่พันธุ์ไข่มาใส่อีก
โอ้ย พวกมันนั่นยัง เหยียบแนวนั้นโป๊ะ มันเอาตะข่ายนี่ยิง มันอ้อมซะแล้ว ตัวยาวซะนี่ ยามมื้อเช้ามาเสียมันยิงจะแม่งว่าฟ้องได้ ว่าจะขึ้นไปเอาดันได้นี่มันกูไม่ได้ไป นอน เอาพยายามได้ปลาไหลขึ้นมาตอนนึง ตามผมเมื่อตัวกูเห็นไหลว่ะมาแต่ เวลาไปใส่เบ็ด
ก็ใช่
โอ้ยลุงมันบ่มีดอกปลาไหลเบิ่งว่าถ้าปลาหลดมีอยู่ เจ้าอยู่ได้ปลาหลด แต่ว่า เขาสิเฝ้าไว้
เอาเรากี่บีมันเผาท่าน
เออ
กันเล่า
มันมีปลาหลดอยู่ ว้าย ว่าปลาหลดอยู่หั่นก็สิ บ่หน่อยโลละไปคนมันก็เจ้าอัวแล้วสิเอานั่นมีแล้วหลุมไอ้จานหมานหลุมนี้สมอยู่ นี่แค่นี้ แล้วปลาหลดก็ กิโลละ200
เราก็รถมาขายกูเหรอวะหัน ถ้ามันมาเอาเงินขาป่า
แม่นบ่
เออ
ผู้ใดมาเอาให้สั่งให้สั่งอยู่
เออ
เออปลาหลด สั่งสิวางโลนี่ล่ะ
นั่นแหละ เลยบ่เอา
เรียกว่ามีปลาหลด มีอยู่
อันนี้อยู่นำกันดี ว่าไอ้ น้ำมันเหมือนเอาเงินกี่บีมาเดินก่อน เขาเดี๋ยวเงิน <laughs> กี่บีวะ เขาเดี๋ยวเงินตู้น้ำมันเหมือนแหมผมมีเงินเติมน้ำมันแหม
เออ
ก็เลยเอาเงินกันกี่บีเงินเขา
โอ้ ยมึงเบิ่งแต่กูย่างนำฟังกูได้วางแต่2โลล่ะ ฟังกูลงหาปลาไหล
ไป อยู่รถมึงได้อยู่บ่
บ่กูลงหาให้เขาเจ้านั่นล่ะ
อ๋อ
กูใส่ถุงเอ็นขึ้นมามันจะก็ลุ่นหาทำที่เฮ็ดทำนี่ แปะ2โล แต่มันลงหาแต่เช้าเขาเจ้าไปถามซื้อ ได้ค่าน้ำมัน หาปลาน้ำฟังแต่น้ำมันบ่ขาดหลุมเนี่ย ปลามันก็หมุนอยู่น้ำผักหาหูปลาไหลไปกูไปเห็นกูก็ตกมาให้
นะเดี๋ยวจะอ่านไหม
หาหูปลาไหลไปกูก็ไปเห็นอยู่ ก็มันหมุนอยู่น้ำฟังหม่องไหนกินน้ำลมจังซี่ตกไปจังซี่ กูขึ้นก็วาง2โลวางกูเข้ามา
เทียบอยู่บ่พอ
โอ้ยขังไก่กันมันก็บ่แคบดอกไก่บ่ไหลโถ
แต่ไก่พันธุ์ไข่ก็ได้อยู่ที่นี่10ตัว5-6ตัว
มันซ้ำนี่ โอ้ยมันได้เป็นปีพุ่นละเนี่ย ยังบ่ไปยังบ่กวางปานนี้
อืม
ขังอยู่หันมาสักตัว20 ตัว 30 ตัว
มึงไปเฮ็ดประตูให้มันซื่อนี่ มันเปิดนี่แอะมันเข้าไป
เอาเป็นปานนั้นทักเอากระสังเนี่ยเสื้อผ้ามันนะผมบ่ได้ บ่แคบเลยซ้ำเนี่ยขังไก่บ่ได้เฮ็ดค้อนขึ้น ค้อนกายกายกายขึ้น ถ้ามันกูว่าสิเฮ็ดตรงนั้นนี่แหล้ว ถ้ามันเฮ็ด โอ้ ไฟเบิดดี ไฟเบิด ไฟดีดี ตายมาฮอดที่แม่นเฮ็ด บ่อยากให้มันนอนควันทำไม ตัดต้นไม้ส้มเป็นเงา ส้มเป็นงาเนี่ย มันแตกว่ะ <laughs> นอนดีคัก กูเฮ็ดอยู่บ้านบ่เฒ่า กูไปเฮ็ด มึงเฮ็ด กูเฮ็ดพวกกูเด้อ กูตัดเป็นงาไม้ออกมาเลย เอามาตั้งของคือกุ้งสิ จักไว้กลางๆ บ่ต้องเฮ็ดค้อน
พุ่นมึงลืมหมวกคือพุ่นน่ะ หมวกพร้อมหัวมึง
กูก็ว่าอยู่ กูหาหมวก
บ่ได้ใส่หมวก ต้นออกมา